อืม เรียบร้อยเดี๋ยวกลับมาเย็นๆค่อยเอา
อย่าลืมกดติดตามได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ เป็นไข่ดาวเลย
โห บ้านนายอ่ะของเล่นก็เยอะเหมือนกันนะสิงโต
นิดหน่อยอ่ะยิ่งมีปลาวาฬของเล่นก็ยิ่งเยอะ
อืม แต่ฉันดูของเล่นมาหลายอย่างแล้วนะไม่เห็นของเล่นยอดฮิตเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอ้ากระดาษพิฆาตอสูรไง
โอ้โหนึกว่าเรื่องอะไรนายรออยู่นี่แป๊บนึงนะ เฮ้ย <laughs> ไง
โอ้ นายมีด้วยเหรอ
เป็นไงอยากลองเล่นไหมล่ะ เนี่ยดาบไม้ของแท้เลยนะนายอยากลองจับดูไหมล่ะ
ไม่อ่ะฉันไม่เห็นอยากเห่อเหมือนชาวบ้านเขาเลยก็แค่ดาบไม้กากาเองอ่ะ
เอ้าก็นายไม่อินเองอ่ะ โอ๊ยปวดฉี่เดี๋ยวเราไปฉี่ก่อนนะ
อืมสุดยอดเลยอ่ะ ไม้แท้จริงด้วย อืม
อ้าวพี่เซฟทำอะไรอยู่
อ๋อไม่มีอะไรของมันตกอ่ะฉันเลยเก็บมาให้ฉันไม่อยากได้หรอกของแบบเนี้ย
อะโถ ผมเห็นนะว่าพี่แอบใส่อ่ะแล้วบอกไม่อยากได้ เอามาเลย
เอาไปเอาไปเอาไปของอย่างเนี้ยฉันไม่อยากได้หรอก เอ๊ะโต แดดมันก็ไม่ร้อนนะ พี่ว่าเราไปปั่นจักรยานเล่นกันดีไหม
อืมก็ดีเหมือนกันนะ
หยุดก่อน
ทำไมอ่ะ
พี่ปวดฉี่อ่ะพี่ไปฉี่ก่อนนะโตไปปั่นรอพี่ตรงนู้นก่อนเลยก็ได้
อืมโอเคโอเค
อืมเอาแต่ดาบนี่แหละสุดยอด อืม เรียบร้อยเดี๋ยวกลับมาเย็นๆค่อยเอา
อ้าวพี่เซฟ
อ้าวสิงโต ไม่กลับมาเร็วจังอะ
จะกลับมาเล่นดาบเหมือนเดิม
งั้นแล้วแต่โตแล้วกัน
ไปไปไป
โอเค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 
เซฟไปก่อนเลย เอ้าพี่เซฟ ดาบหายไปไหนอะ
เฮ้ยอะไรไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืมดาบไม่อยู่ มันจะไปไหนได้นะ
นึกดูดีๆลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้ แต่ไม่เป็นไรผมลองใช้ตัวช่วยดีกว่า วัน มาเลยมาเลย
เรียกทำไมครับเฮียโต
วานช่วยเฮียหน่อยนะเราใช้อุปกรณ์เนี้ยไปหาดาบพิฆาตอสูรมา
รับทราบครับผม
เยี่ยมไปไปประวานลุย ไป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 
ใช้เด็กหาคงจะเจอนะ ดาบมันเป็นของเราแล้ว
โตตามมา
เอ้ไป หาหาให้เจอนะสำรวจสำรวจ ไป ไว้ไว้หน่อยดิวานไปไปเร็ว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  นั่นแหละนั่นแหละกดกดลงไป หาเจอไหมหาเจอไหม ไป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  ไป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  หยุด เจอไหม เจอเปล่า
ตรงนี้ไม่มีเราไปที่อื่นกันเถอะเฮียโต
ไป เยอะ
โล่งใจ
ไม่เป็นไร ขอบคุณมาก ที่เหลือเดี๋ยวเฮียจัดการเอง วางไม่เล่นตรงอื่นได้เลย เซฟ ยอมรับซะเถอะว่าเป็นคนเอาไป
เฮ้ย อะไร หลักฐานไม่มีอย่ามาปรับปรำกันดิ
แน่ใจนะ ไม่มีหลักฐาน นั้นตามผมมา ตามมาพี่เซฟ
มาช่วย
นี่ไง นี่มันคืออะไรกันพี่เซฟ
โตโตรู้ได้ไงอะ
อย่างแรกเลยนะ ผมเห็นว่าพี่อ่ะอยากจะได้ดาบนี้มาก เพราะผมแอบดูอยู่ และอย่างที่สอง มือกับเท้าพี่อ่ะเปื้อนทราย ซึ่งห้องน้ำก็ไม่น่าจะมีทราย อย่างที่สามพี่มีเวลาน้อยมาก จากการขอตัวเข้าห้องน้ำ ฉะนั้นพี่ต้องหาที่ซ่อนที่เร็วที่สุด ผมก็เลยเดาว่าต้องเป็นที่บ้าน แล้วที่ที่มีทรายอยู่ ก็มีที่เดียว ก็พอจะรับตาอยู่เหมือนกัน
พี่ขอโทษ พี่แค่อยากจะได้ดาบมาครอบครองอ่ะ พี่ขอโทษนะ
โห พี่เซฟ ขอดีๆ ผมก็ให้ยืม อ่ะ นี่ เบื่อแล้วค่อยเอามาคืนก็ได้ ผมไม่ว่าหรอก
ขอบใจมากนะ
อืม ไม่เป็นไรครับพี่ โอ้โห